อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe และกดกระดิ่งกันนะ
บทที่ 75 ใจกล้าบ้าบิ่น ณ เมืองทะลวงเมฆกลางคฤหาสน์โอฬารหลังหนึ่ง ชายวัยกลางคนร่วงท้วมย่างเดินเชื่องช้า มีนามว่าอี้หมิง ใบหน้าขาวเกลี้ยงเกลา ดวงตามีอักขระไหลเวียนปรากฏเลือนราง เขาเป็นมือดีแห่งเผ่าสายฝน ครานี้เขาได้รับคำสั่งจากผู้อาวุโสของชนเผ่าออกลาดตระเวน ดินแดนตะวันตก เพราะที่นี่มีกิจการบางส่วนของชนเผ่านี้ อย่างเช่น เหมืองเหล็กมูลค่ามหาศาล และเขตเส้นสวงเหล่าสัตว์ประหลาดดุร้ายทั้งหลายทั้งปวงเป็นต้น ท่านหญิงโยอีปรากฏตัวหรือยัง อี้หมิงยืนบนสะพานหินโค้งกลางสวนป่า จ้องมองฝูงปลาเกล็ดม่วงกลางสายน้ำพลางเอ่ยถามผู้ดูแลข้างกาย เขาใช้โอกาสที่มาลาดตระเวนนี้ขอเครื่องรางชิ้นหนึ่งจากทูตของศาลาปิดฟ้า เพื่อส่งมอบให้กับอัจฉริยะชั้นยอดคนหนึ่งของชนเผ่า อัจฉริยะผู้นั้นเป็นที่รักใคร่ของผู้อาวุโส ดังนั้นเขาไม่ต้องการให้เกิดข้อผิดพลาดใดๆหวังได้รับเครื่องรางและส่งมอบกลับไปในเร็ววัน ผู้ดูแลกล่าวอย่างคานพลบนอกว่า คนของข้าเฝ้าระวังอยู่ตลอด แต่ไม่เห็นท่านหญิงเซี่ยกลับมา หากมีข่าวคราวข้าจะรีบรายงานต่อท่านทันที ไม่ได้ดั่งใจจริงๆ ผู้อาวุโสให้ข้าลองสืบหาข่าวคราวของสือจื่อหลิง แต่ทางเจ้ากลับไม่สามารถสืบหาเบาะแสได้เพียงนิดทั้งอยากจะขอเครื่องรางสักชิ้น แต่กลับมองไม่เห็นแม้แต่เงาคน อี้หมิงใบหน้าบูด บึงหันหลังเดินลงไปจากสะพาน ย่างเท้าเข้าสู่ศาลาแล้วย่อตัวนั่งลง ผู้ดูแลใบหน้าซีดเผือก เร่งเดินตามไปจากนั้น โค้งคำนับแล้วพูดว่า ใต้เท้าโปรดอภัย ไม่นานนักผู้ดูแลกลับมายังตำหนักหลังหนึ่ง นั่งลงบนเก้าอี้พักแขนพลางนวดขมับของตน ท่วงท่าทรงพลังอีกคราตะโกนสั่งว่าเข้ามา พลันมีคนกลุ่มหนึ่งเดินเข้ามาคนเหล่านี้ต่างเป็นผู้กล้ากันทั้งนั้น พละกำลังแข็งแกร่งอย่างที่สุด หลายปีมานี้ข้าให้พวกเจ้าตรวจสอบข่าวคราวของสือจื่อหลิง แต่พวกเจ้ากลับไม่พบแม้แต่เส้นใยแมงมุมร่องรอย จ้างหรีด เจ้าพวกไร้ประโยชน์ ผู้ดูแลคำรามลั่นประหนึ่งสิงโตคลุ้มคลั่งตัวหนึ่ง แตกต่างกับกริยาที่ก้มหัวลงคำนับอย่างไร้ศักดิ์ศรี เมื่อครู่ ราวฟ้ากับเหว ทรงพลังอย่างหาที่เปรียบไม่ได้ คนกลุ่มนี้เสียวสันหลังขึ้นมาทันที ลึกๆ พวกเขารู้ว่าผู้ดูแลท่านนี้ไม่เพียงโหดเหี้ยมอำมหิต หากยังเป็นมือดีท่านหนึ่งบำเพ็ญตนขั้นสูงถือได้ว่าเป็นอันดับหนึ่งในเมืองทะลวงเมฆนี้ได้อย่างสิ้นเชิง ผู้ดูแลสีหน้าเยือกเย็นกล่าวว่า อีกอย่างพวกคนแก่ประหลาดในชนบทแห่งนั้นก็ตายจนสิ้นแล้ว เด็กคนนั้นยังอยู่รอดหรือ ใต้เท้าขอรับพวกข้าสืบสาวราวเรื่องจนกระจ่างชัดแจ้ง เด็กคนนั้นเป็นตัวแทนถึงไม่มี10ก็มี8มี9ไม่ใช่สือห้าวคนเมื่อครั้งนั้นอย่างแน่นอน มีคนตอบอย่างอาจหาญ โง่เง่า ผู้ดูแลเดือดดาลออกแรงตบโต๊ะจนแหลกละเอียดทันที อีกทั้งคลื่นพลังถาโถมลงมา สะเทือนพื้นหินเพชรจนแตกออกเป็นเสี่ยงยุบลึกลงไปราวหนึ่งเสีย เห็นได้ว่าการบำเพ็ญของเขาอยู่ในขั้นที่น่ากลัวเพียงใด แม้จะเป็นตัวปลอมก็จะต้องหาวิธีกำจัดให้พ้น ชนเผ่าสายฝนเป็นถึงตระกูลอย่างไหนกัน ทั้งเก่าแก่และรุ่งโรจน์ดำรงอยู่มานมนาน เก่าแก่ยิ่งกว่าประเทศหินผาเสียอีก หากปล่อยให้เจ้าเด็กนั่นมีชีวิตรอดต่อไปก็เท่ากับความอัปยศอดสู ผู้ดูแลคำรามกึกก้อง กลุ่มคนเบื้องล่างต่างเผยความกลัว รุ่นถอยหลังอย่างงอดไม่ได้ บุรุษทะมึงทึงเบื้องบนผู้นั้นคำรามลั่น สะเทือนแก้วหูจนเจ็บปวดรวดร้าว ใต้เท้าโปรดวางใจพวกคนแก่ประหลาดพวกนั้นตายจนสิ้นแล้ว ผู้ใดจะสามารถถือหางปกป้องเขาได้ อีกไม่นานก็จะได้รับข่าวคราวแล้วขอรับ คนกลุ่มนี้เร่งแสดงเจตนารมณ์ข้าขอเตือนพวกเจ้าว่าอย่าให้มีช่องโหว่แม้แต่น้อย มิเช่นนั้นข้าจะคว้านเอาเส้นเอ็นของพวกเจ้าออกมา แล่เนื้อหนังของพวกเจ้า หากเกิดอุบัติเหตุแล้วก็จะไม่มีผู้ใดรอดชีวิตไปได้ พวกเราจะจัดการอย่างเหมาะสมให้เขาถูกแมลงพิษกัดจนตายด้วยอุบัติเหตุ หรือไม่ก็ถูกสัตว์ร้ายที่พุ่งออกมาจากป่าเขาทำให้ตกใจ และค่อยๆป่วยตายทำได้ แม้กระทั่งเชื้อเชิญผู้ร้ายบางส่วนมา ไม่ต้องลงมือแต่สามารถ พอแล้วพวกเจ้าออกไปให้หมดข้ารอดูเพียงผลลัพธ์เท่านั้น ผู้ดูแลโบกมือไล่คนเหล่านี้ไป กลางชนบทชำรุดทรุดโทรมเย็นเยียบมากยิ่งขึ้น สายลมโชยมาบานหน้าต่างเก่าดัง เอียดอาร์ตราวกับเสียงวิญญาณร่ำไห้ท่ามกลางค่ำคืนดึกสงัด เหล่าผู้สูงวัยต่างก็ลาโลกไปจนสิ้น และในระยะกว่า10 ปีมานี้ก็ไม่มีนักโทษใหม่ถูกเนรเทศมายังที่แห่งนี้ ทำให้ที่นี่เงียบสงัดไร้ซึ่งพลังชีวิตของมนุษย์ กระทั่งยามรัตติกาลแม้แต่ข้ารับใช้ก็ไม่ยินยอมออกนอกประตูจวน มิกล้าเดินเหินกลางชนบท ชื่อของเจ้า เจ้าตัวเล็กเกาหัวพวกเขามีชื่อเดียวกัน พวกเขาเรียกข้าว่าสือห้าวตั้งแต่แบบเบาะเด็กคนนั้นเอ่ยเสียงเบาก้มหน้าก้มตาสีหน้าเศร้าโศก เหล่าผู้สูงวัยต่างก็ตายจากกันไป เขารู้สึกโดดเดี่ยวอ้างว้างเป็นอย่างมาก อย่างนั้นเจ้าก็ใช้ชื่อนี้แหละ เดี๋ยวข้าตั้งชื่อใหม่ เจ้าตัวเล็กกล่าว เด็กคนนี้รับเคราะห์แทนเขามากมาย เขาไม่อยากขอคืนชื่อที่เด็กคนนี้ใช้มาโดยตลอด ไม่ต้องหรอกข้าเปลี่ยนเองก็พอแล้ว ชื่อนี้จะกระตุ้นความทรงจำมากมายของข้า ข้าอยากจบเรื่องราวทั้งหมดนี้ เด็กชายข้างกายกล่าว หลังจากครุ่นคิดอยู่นาน เขาก็ตั้งชื่อให้ตนเองว่าสือซิงเฟิง เขาหวังว่านับแต่นี้ต่อไปเขาจะเป็นอิสระเฉกเช่น สายลมหนีจากคอกสัตว์แห่งนี้ไป เด็กชายทั้งสองแววตาเป็นประกาย จ้องมองกันและกัน พลันเกิดเสียงหัวเราะ ข้าอยากไปเยี่ยมต้าเฮย เสี่ยวชิงเฟิงเอ่ย ในดวงตาฉายแววอาลัยและคะนึงหาหวังอยากไปเยี่ยมเยียนสหายที่ดีที่สุดก่อนลาจาก หลายปีมานี้เขาอ้างว้างเป็นอย่างมาก ไม่มีคนวัยเดียวกันไม่มีเพื่อนเล่น มีเพียงเสือดำตัวนั้นที่สามารถทำให้เขายิ้มอย่างมีความสุข เขาน่าสงสารมาก ได้ เมื่อฟ้าสางพวกเขายังไม่ทันได้ขยับกายก็มีเสียงดังมาจากนอกประตูจวน น้ำเสียงก้องกังวานแว่วมาว่า ลูกเอ๋ยเจ้าอยู่ที่ไหนลุงมารับเจ้าแล้ว ออกจากดินแดนผีหาซาตานนี่เสียจะได้ไม่ถูกพวกข้าทาสพวกนั้นรังแก ชายวัยกลางคนเข้าสู่ชนบทร่างกายสูงใหญ่กำยำใบหน้าเต็มไปด้วยหนวดเคราค่อนข้างห้าวหาญเจ้าตัวเล็กลุกยืนขึ้น หลบหนีออกไปด้วยไม่ต้องการให้คนพบเห็น อาท่านลุงไห่นี่เอง เสี่ยวชิงเฟิงดีอกดีใจ ท่านลุงไห่เป็นลูกชายของผู้เฒ่าไห่ ครอบครัวนี้ต่างก็ดีกับเขามาโดยตลอด เหล่าผู้ชราทยอยกันล้มตายจากไป ท่านผู้เฒ่าไห่และลูกชายเห็นพ้องต้องกัน ตัดสินใจจะรับอุปการะเด็กคนนี้ด้วยรู้สึกว่าเขาน่าสงสารมาก หนีไปจากที่นี่คงไม่ดีมากนัก มีข้ารับใช้เดินออกมาขัดขวาง ไม่ดีกับผีอะไร หากเด็กคนนี้อยู่ที่นี่ต่อไปคงอยู่ได้ ไม่เกิน3 เดือนเป็นแน่แท้ ขาข้างนั้นของเขาพิการได้อย่างไร พวกเจ้าไม่รู้อย่างนั้นหรือ เมื่อผู้เฒ่าล้มป่วยหนักก็มีเจียวพิษตัวหนึ่งโผล่พรวดมากัดขาของเขาจนได้รับบาดเจ็บเช่นนี้ ท่านลุงไห่ขุนข้องใจหนวดเครากระเพื่อมาดุดเหล็กกล้า ท่านลุงไห่ข้าจะไปเยี่ยมต้าเฮยกับท่านนะ ขอรับ เสี่ยวชิงเฟิงวิ่งออกไป นี่เป็นหนึ่งหมู่บ้านซึ่งรับหน้าที่ขนส่งเสบียงอย่างเหยื่อล่า ผลหมากรากไม้ให้แก่บ้านเกิดแห่งที่สองของตระกูลหินผา ขนาดไม่ใหญ่นักมีเพียง100 กว่าครัวเรือนเท่านั้น โฮก เสียงคำรามดังแว่วมา เสือดำขนาดใหญ่ปรากฏขึ้นหน้าหมู่บ้าน สูงกว่า3 จ้างยาวเกือบ6 ถึง 7 จ้างขนาดใหญ่โตมโหฬารวิ่งมาทางนี้อย่างรวดเร็วด้านหลังของมันยังมีเสือน้อย4 ตัว บริสุทธิ์ไร้เดียงสาวิ่งตามมาเป็นพรวน ต้าเฮย เสี่ยวชิงเฟิงกระโจนออกไปอย่างเปี่ยมด้วยความสุขอย่างรวดเร็ว ในผืนป่าไกลห่างออกไปเจ้าตัวเล็ก ตะลึงงันเสือตัวนี้ไม่ธรรมดามีพลังงานเต็มเปี่ยม ภายในร่างกายมีอักขระลึกลับโดยกำเนิด เป็นสัตว์ประหลาดดุร้ายตัวหนึ่ง ที่ห่างไกลเมื่อชายหนุ่มสีหน้าเยือกเย็นมองเห็นฉากนี้ก็กล่าวว่า สมควรตายสองพ่อลูกตระกูลไห่อุปการะเลี้ยงดูเด็กคนนั้นพ่อลูกคู่นี้ล้วนเป็นผู้กล้าซ่อนตัวอยู่ที่นี่อย่างได้รับความเคารพศรัทธาจากชาวบ้านละแวกนี้ คืนนั้นสัตว์ประหลาดกลางป่าเขาคำรามมีเงาดำขนาดใหญ่ปรากฏขึ้นจำนวนมากราวกับคลุ้มคลั่งพุ่งตรงมาหมู่บ้านหมายล้างบางที่นี่ โฮกไอหยาไม่ได้การแล้วสัตว์ร้ายมาแล้วพวกมันจะทำลายชีวิตคนรีบหนีเร็วเข้าชาวบ้านหวาดผวาพลุบพลุบท่ามกลางความมืดมิดเสียงเคลื่อนสายธนูดังขึ้นลูกศรเปล่งประกายทั้งมีอักขระแวววับลอยออกมา เล็งยิงเงาดำมหึมาพวกนั้นเสียงสัตว์คำรามหยุดลงสัตว์ใหญ่หลายตัวล้มตายเพียงชั่วครู่ชาวบ้านต่างสงบจิตสงบใจผู้เฒ่าไห่ยิ่งแก่ยิ่งแกร่งไม่คิดว่าจะสังหารสัตว์ประหลาดเช่นเปียวได้อย่างง่ายดายชาวบ้านกล่าวขอบคุณด้วยใจจริงเจ้าตัวเล็กพยักหน้าอยู่กลางผืนป่าที่ห่างไกลพ่อลูกตระกูลไห่เป็นผู้กล้าสันโดษความสามารถไม่ธรรมดาเก่งกาจเป็นอย่างมากเจ้าผู้เฒ่านี่สามารถยิงธนูอักขระได้มีพลังแก่กล้าคงมิใช่ผู้กล้าตะลึงโลกจริงๆหรอกกระมังไกลออกไปกลุ่มคนขมวดคิ้วดวงตาเผยจิตสังหารหลายวันต่อมาแมลงมีพิษและสัตว์ประหลาดดุร้ายปรากฏขึ้นอย่างไม่ขาดสายก่อความวุ่นวายไปทั่วหมู่บ้านแม้ว่าทั้งหมดจะถูกพ่อลูกตระกูลไห่สังหารจนสิ้นแต่ยังคงทำให้ชาวบ้านสั่นเพิ่มด้วยความกลัวน่ารังเกียจเสียจริงพวกเขากำลังบีบคั้นให้ข้าส่งมอบตัวเด็กหากส่งกลับไปข้ากล้าฟันธงว่าเขาคงอยู่รอดไม่เกิน2 เดือนเป็นแน่ท่านลุงให้โกรธแค้นช่างเถิดพวกเราซ่อนตัวอยู่ที่นี่นานพอแล้วถึงเวลาย้ายถิ่นฐานแล้วพาเด็กคนนี้ไปด้วยกันแน่นอนว่าก่อนจะจากไปข้าเตรียมพร้อมทำการแข่งข้าให้สิ้นผู้เฒ่าไห่กล่าวเสียงเย็นกลางค่ำคืนเมื่อมีสัตว์ประหลาดโจมตีเงาสองเงาจะเคลื่อนไหวปราดเปรียวดุจวิญญาณลอยพาดผ่านท้องฟ้าหายลับไปในที่ห่างไกล อา อาเสียงร้องโหยหวนดังขึ้นไม่ขาดสายไม่เพียงสัตว์ประหลาดเท่านั้นยังมีผู้คนเสียชีวิตอีกด้วยมือดีซึ่งถูกส่งตัวมาจากผู้ดูแลล้วนแข็งแกร่งและไม่ธรรมดาบำเพ็ญอักขระกระดูกหากธรรมดาจนเกินไปจะสามารถรับหน้าที่ไล่ติดตามเบาะแสและข่าวคราวของคู่สามีภรรยาซือจือหลิงได้อย่างไรทว่าพวกเขาร้ายกาจไม่พอคน20กว่าคนล้วนถูกสังหารไม่มีผู้ใดเหลือรอดไปได้ สุดยอด กลางป่าเจ้าตัวเล็กตกตะลึง เขาอาศัยอยู่กลางป่า เขาเป็นเวลาหลายปี ต่อสู้กับเหล่าสัตว์ประหลาดดุร้ายทั้งหลาย เขาย่อมรู้วิธีการอำพรางกลิ่นอายของตนมิให้ถูกค้นพบ ณ เมืองทะลวงเมฆ เมื่อผู้ดูแลได้รับข่าวคราวในตาก็พลันขมึง เหล่ามือดีตายพร้อมกัน20กว่าคนภายในคืนเดียวสิ้นเชิง นี่ไม่ใช่สิ่งที่คนทั่วไปจะสามารถกระทำได้อย่าง ต้องให้ข้าออกโรงด้วยตัวเองสักคราอย่างนั้นหรือ เขาลุกยืนขึ้นโดยพลันกลิ่นอายเกรียงไกรแผ่กระจายสะเทือนจนกำแพงทั่วห้องแตกร้าว ยามฟ้าสว่างกลางคฤหาสน์มโหฬาร อี้หมิงลุกขึ้นเดินเล่นกลางสวนป่า เอ่ยถามอย่างไม่ทุกข์ร้อนว่า ได้ยินว่าเจ้าสูญเสียมือดีไปบางส่วนหรือ ผู้ดูแลโค้งตัวทันควันกล่าวอย่างไม่กล้าสบสายตาว่า ขอรับที่นั่นมีมือดีซ่อนตัวอยู่เก่ง กล้าสามารถข้าเตรียมออกโรงฆ่า พวกมันให้สิ้นด้วยตัวข้าเอง อี้หมิงกล่าวอย่างเย็นเยือกว่า มือดีหรือข้าชอบระยะนี้ ข้าเลี้ยงสัตว์ประหลาดไว้ตัวหนึ่ง ต้องการเลือดของผู้กล้าเจ้านำพวกคนข้างกายข้าไปด้วยไปจับตัวสองพ่อลูกนั่นมาให้ข้า ข้าสงสัยว่าพวกมันต้องมีความเป็นมาบางอย่าง ผู้ดูแลตะลึงงันจากนั้นก็ดีอกดีใจ หากบุคคลสำคัญแห่งเผ่าสายฝนเคลื่อนไหวจะมีผู้ใดเหลือรอดไปได้ แม้พ่อลูกคู่นั้นจะเป็นมือดีสันโดษก็จะต้องตายอย่างไร้ที่กลบฝัง เขารู้ว่าระยะนี้อี้หมิงทำงานไม่ราบรื่น มีไฟโทสะในใจ หากว่าปะทุแล้วล่ะ ก็อาจเกิดสถานการณ์ระส่ำระสายครั้งใหญ่ในดินแดนตะวันตกแห่งนี้ ณ หมู่บ้าน ชิงเฟิงกล่าวอย่างซาบซึ้งในบุญคุณว่า ท่านผู้เฒ่าไหข้าไปกับพวกท่านไม่ได้ ข้าจะจากไปพร้อมกับพี่ชายเขาบอกว่าสามารถรักษาขาของข้าให้หายดีได้ พวกท่านไปเถิด มิเช่นนั้นผู้ร้ายเหล่านั้นไม่ยอมรามือเป็นแน่ สุดท้ายพวกเขาพบกันกลางป่าทึบและเจ้าตัวเล็กก็ปรากฏตัวขึ้น ขอบคุณผู้เฒ่าไห่กับท่านลุงไห่มากนะ ขอรับ พวกท่านรีบไปเสียเถิด ออกจากหมู่บ้านนี้ไปเสียดินแดนตะวันตกจะเกิดแผ่นดินไหวครั้งใหญ่แล้ว เจ้าตัวเล็กกล่าว เจ้าหนูเจ้าช่างน่าสนใจเพิ่งจะพบหน้ากันครั้งแรกก็บอกกล่าวข่าวคราวเช่นนี้แก่พวกเรา ชายชรากล่าวยิ้มยิ้ม เจ้าหนูเจ้ากำลังเจตนาพูดให้พวกข้าตกใจใช่หรือไม่ ท่านลุงไหกล่าว เป็นเรื่องจริงขอรับ เจ้าตัวเล็กกระพริบตาปริบปริบกล่าวด้วยความสัตย์จริง หากแต่มองอย่างไรก็เป็นตุ๊กตากระเบื้องเคลือบที่งดงามน่ารัก ไม่ทำให้คนเกิดความเชื่อศรัทธามากนัก จะเกิดอะไรขึ้นหรือ ชายชราเอ่ยถาม ผู้ร้ายทั้งหลายที่ถือกำเนิดในดินแดนตะวันตกจะได้รับการลงทัณฑ์เจ้าตัวเล็กกำหมัดแน่น เจ้าหนูเจ้าจะทำอะไร ผู้เฒ่าไห่ถาม เจ้าตัวเล็กขุดเอาศพของเหล่ามือดี ซึ่งถูกผู้เฒ่าและลูกชายสังหารออกมาไม่กี่ศพ แล้วเอ่ยว่า รอสักครู่ สุดท้ายเขาพุ่งไปยังชนบททรุดโทรมนั่นพร้อมกับนำเอาซากศพไปด้วย เขาจะทำอะไรน่ะ สองพ่อลูกไล่ตามไปติดๆพร้อมกับถามชิงเฟิงด้วยความไม่เข้าใจ เพียงชั่วครู่พวกเขาเนื้อตัวเย็นวาบเกิดความหวาดกลัว ที่ห่างไกลเปลวเพลิงท่วมท้นท้องฟ้า เหล่าข้าทาสบริวารวิ่งอุตลุดออกมา ชนบทกลืนหายเข้าไปในกองไฟ ท่านลุงไห่หนังหัวชาเอ่ยว่า นี่เป็นถึงบ้านเกิดเมืองนอนแห่งตระกูลหินผา ปกติรกร้างไร้คนปกครอง แต่ว่าผู้ใดกล้าเผาให้สิ้นมันจะนำมาซึ่งหายนะสถานฟ้า รีบไปไม่นานคงมีกษัตริย์เดินทางมาด้วยตนเองเป็นแน่ ผู้เฒ่าไห่เองก็หวาดกลัวไม่คาดคิดแม้แต่น้อยว่าเจ้าตัวเล็กกล้าทำเช่นนี้ช่างใจกล้าบ้าบิ่นเสียจริง อาพี่ชายทำเช่นนี้นี่เอง เสี่ยวชิงเฟิงก็ตกตะลึง เจ้าตัวเล็กกลับมากล่าวด้วยว่าสงบว่า บ้านเกิดของข้ามีเพียงหนึ่งมิใช่ที่นี่ข้าไม่มีความสัมพันธ์ใดกับประเทศหินผานั่นแล้ว ครั้งเยาว์วัยเขาถูกช่วงชิงกระดูกขั้นสูงสุด ผู้คนที่นั่นอำมหิตเลือดเย็น กดขี่ข่มเหงครอบครัวของเขา และที่แห่งนี้ตัวแทนของเขาประสบกับทุกขเวทนาเช่นนี้ ไม่มีผู้ใดใส่ใจ เกิดเรื่องพันนี้ขึ้นทำให้เขาหมดความรู้สึกอยากคืนสู่ตระกูลหินผาในเมืองจักรพรรดิจนสิ้น แม้เขาจะมีจิตใจดีงาม แต่มิได้อ่อนแอกล้าทำทุกอย่างดั่งใจต้องการ ไปกันเถอะ ผู้เฒ่าไห่เกิดความหวั่นเกรงไม่กล้าอยู่ที่นี่ต่อไป พวกเขาหายลับไปอย่างรวดเร็ว อะไรนะ บ้านเกิดแห่งตระกูลหินผาถูกแผ่เผาจนสิ้นซากงั้นหรือ เมื่อผู้ดูแลทราบเรื่องใบหน้าพลันซีดเผือกโฮกเมื่ออี้หมิงทราบเรื่องก็เปล่งเสียงคำรามสถานฟ้าสะเทือนแผ่นดิน เขารู้อยู่แล้วว่าจะมีหายนะสถานฟ้าเกิดขึ้น ถือกำเนิดในดินแดนตะวันตก และเคยเผยโฉมหน้า หากตรวจสอบก็ไม่มีทางหนีรอดไปได้ เจ้าโง่ อี้หมิงคำรามลั่นเงื้อมมือฟาดผู้ดูแลซึ่งบำเพ็ญตนอย่างแก่กล้าจนลอยลิ่ว ฟันหลุดร่วงทั้งปากอาบย้อมด้วยเลือด ใต้เท้าข้ามิได้เป็นผู้สั่งการ ผู้ดูแลตกใจจนสั่นสะท้าน ล้มพับลงไปคุกเข่ากับพื้นดังพรึบ ไม่ว่ามันผู้ใดเป็นคนทำจะต้องก่อให้เกิดหายนะสถานฟ้า ประเทศหินผาจะต้องส่งกษัตริย์มาไล่ล่าเสาะหาให้ถึงที่สุด เล่ห์กลที่ผ่านมาของเจ้าคงปิดไม่มิด และข้าเองก็จะถูกดึงเข้ามาพัวพัน อี้หมิงโกรธแค้นเส้นเลือดสีเขียวตรงหน้าผากปูดโปน ภายในใจเกิดความหวาดกลัวเป็นอย่างมาก กษัตริย์จะออกโรงด้วยตัวเอง ผู้ดูแลอึ้งงันเนื้อตัวสั่นระริกคุกเข่าอยู่ตรงนั้น ตกใจจนจวนจะสิ้นลมหายใจ